สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะครับผม วันนี้ครับมาดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ดูครับ วันนี้ผมได้พามาดูอะไรที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ วันนี้ดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ ผู้คนเยอะแยะมากมาย ดูครับผมนี่ครับ ดูครับ ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับ ตอนเกือบจะเกือบจะเที่ยงนะครับตอนนี้ วันที่เก้าเดือนเก้าครับผม ดูครับ ณวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมนะครับผม จะเดินเข้าไปด้านในนะครับ ว่ามีอะไรนะครับนี่ครับวันนี้ก็มีอเมซอนนะครับกาแฟอเมซอนมาแจกนะฮะวันนี้เป็นชนิดขวดแจกเลยนะครับนี่ครับ ดูครับผมคนเยอะมากนะครับดูครับดูครับดูเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูครับ ดูครับดูบรรยากาศหน้าวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับวันนี้จะมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นจงเจริญของกลุ่มอามะพันเตนะครับนี่ครับอยู่ณอยู่ณวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนี่ครับผมนี่ครับดูบรรยากาศครับด้านในโดมนะครับผู้คนเยอะมากครับ ดูครับทางนี้จะเป็น กาแฟนะฮะ เป็นโรงทาน กาแฟคาเฟ่อเมซอนนะครับดูครับ เนี่ย เยอะมากครับเข้าคิวเข้าแถวรอรับกาแฟกันอยู่นะฮะ นี่ครับผม ครับฝั่งนี้ก็เป็น ฝั่งทางจุดร้านค้านะฮะแต่ก็ที่เห็นเข้าแถวนี้คือเข้าแถวรอรับกาแฟนะฮะ นี่ครับเยอะมากนะครับเป็นแถวยาวไปสุดโน่นเลยครับ เป็นรับกาแฟของอเมซอนนะฮะคนละหนึ่งขวด นะครับผม ทางนี้ก็จะเป็น บรรยากาศร้านค้านะฮะนี่ครับ เยอะนะฮะ ไม่ต้องกลัวหิวครับ มาหาจับจ่ายซื้อ ขายกันได้นะฮะทางนี้ ครับนี่ก่อนจะถึง เวลาเวลาทำพิธีพุทธาภิเษกนะฮะเดี๋ยวพามาชม วิหารวัชรธรรมโสพลก่อนนะฮะที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะนี่ครับ หลังจากที่ ผมได้พามาชมเมื่อ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ครับ ก็ถือว่า มีความคืบหน้า ไปค่อนข้างเยอะนะฮะเห็นนะฮะ นี่คือจั่วหลังคานะฮะ ก็เสานี่ขึ้นทุกต้นแล้วนะครับเสานี่คือขึ้นทุกต้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม จะพาเดินเข้าไปดูทางด้านในทาง ที่เป็นจุดของท้าวเวสสุวรรณนะฮะองค์ท้าวเวสสุวรรณ ตรงนี้คือทางด้านทิศตะวันออกนะฮะ เยอะนะฮะวันนี้เยอะมากนะครับ นี่ครับ คนเยอะมาก วันนี้เป็นวันที่เก้าเดือนเก้านะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ คือ ญาติโยมสาธุชน คือเยอะจริงครับ แล้วก็มี พระอาจารย์อีก หลายๆรูปนะครับที่เดินทางมา ในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นจงเจริญณวัดพระธาตุหมื่นหินในครั้งนี้นะฮะดูครับผม บรรยากาศโดยรอบ คือ เยอะจริงนะฮะ นี่ครับผม วัดพัฒนารามนี่หลวงปู่เฮงครับหลวงปู่เฮงก็มานะครับหลวงปู่เฮงประภาโสนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่หลวงปู่เฮงนะครับผม ท่านก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม ปู่เฮงนะครับหลวงปู่เฮงประภาโสนะครับผม นี่ครับผม ท่านเดินทางมาถึงแล้วกำลังจะเข้าที่พัก เข้าที่พักก่อนนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม ดูครับ คือ คือทุกจุดนะของวัดพระธาตุหมื่นหิน เยอะมากครับวันนี้ ดูครับ โรงทานตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงด้วยครับนี่ครับ เยอะจริงๆครับเยอะเยอะจริงครับ ดูครับอยู่ทางโน้นมีแต่ ผู้คนเต็มไปหมดเลยนะ วัดพระธาตุหมื่นหินแต่ครับเกิดอะไรขึ้นครับผม ทางจุดนี้นะครับเป็น จุดฝั่งทาง ท้าวเวสสุวรรณนะครับดูครับ แล้วก็จะมีโรงทานนะฮะต่างๆ คือคนเยอะมากครับเยอะจริงเลยฮะ เยอะจริงๆครับ ดูครับเยอะไม่เยอะดูเอาครับวันนี้ วันนี้คือ คนเยอะจริงนะครับผม นี่ครับ วัดพระธาตุหมื่นหินแตกครับเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้นะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินแตกครับวันนี้ ดูครับ นี่ฮะ นี่เป็นไก่ย่างนะครับไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ ก็มาทำโรงทานด้วยนะครับนี่ครับ มีส้มตำไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างเขาสวนกวางครับผมก็มาทำโรงทาน ที่วัดพระธาตุหมื่นหินด้วยนะครับผม นี่ครับญาติโยมทุกคน ดูครับผม
ขอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ผู้คน เยอะจริงๆครับผม
ก็คือตอนนี้นะครับมีมวลชนมาร่ว งานพิธีเป็นจำนวนมากนะครับกรุณาดูแลทรัพย์สินของท่านให้ดีนะครับดูแลทรัพย์สินของท่านให้ดีนะครับ
ตรงนี้คือจุด
ตอนนี้มีผู้เสียหายจำนวนหนึ่งแล้วนะครับที่
ของ องค์ปู่ พญาเพชรดำ
มีการโดนล้วงกระเป๋าว่าง
นาคราชนะครับ
กรุณาดูแลทรัพย์สินของท่านให้ดีนะครับ
นี่ครับ ผู้คนเยอะจริงครับวันนี้ ดูครับ เยอะทุกจุดนะฮะ ทุกพื้นที่เต็มไปด้วยญาติโยมสาธุชนนะฮะ เพื่อที่จะมาต้อนรับสักการะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม ดูครับผม นี่คือบรรยากาศณวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงเที่ยงนะครับดูครับ คือทุกพื้นที่เต็มไปด้วยญาติโยมสาธุชนนะฮะ ดูครับผม และ สาเหตุ สาเหตุนะฮะเพราะว่า วันนี้จะมีพิธีพุทธาภิเษก เหรียญ รุ่นจงเจริญนะครับผมของกลุ่มอามะพันเตนะฮะ ดูครับญาติโยม สาธุชนคือเยอะเยอะจริงครับวันนี้ ถือว่าวัดพระธาตุหมื่นหิน แตกครับ ทุกพื้นที่เต็มไปด้วยญาติโยมสาธุชนนะครับผม นี่ฮะ อยู่ตรงเต็นท์หน้า บริเวณพิธีนี้คือ เยอะจริงนะครับผม ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปครับเพราะว่า เดี๋ยวเราค่อยต่อคลิปต่อไปนะครับนี่คือบรรยากาศณวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่เก้าเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเที่ยงนะฮะดูครับบรรยากาศ สำหรับวันนี้ก็ จะพาชมบรรยากาศณวัดพระธาตุหมื่นหินในวันที่มีพิธีพุทธาภิเษก เหรียญรุ่นจงเจริญ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม